สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ วันนี้ อินทผลัมค่ะ อินทผลัมนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับอินทผลัมลูกสวยๆนะคะ จากสวนฝ้ายอินทผลัมค่ะ อินทผลัมนะคะ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์บาฮีค่ะ ส่วนสีแดงตัวนี้จะเป็นพันธุ์โคไนซี่ค่ะ อินทผลัมนะคะ เป็นต้นตระกูลเป็นตระกูลเดียวกันกับปาล์ม อืม เป็นตระกูลเดียวกันกับปาล์มค่ะ ต้นกำเนิดมาจากหุ่นละค่ะ ตะวันออกกลางนะคะ หรือว่า เป็นแถบทะเลทรายค่ะ พวกอิสราเอลเป็นสันนะคะ อียิปต์เป็นสันนะคะ ส่วนประเทศไทยก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ที่เขาปลูกกันนะคะ แต่ส่วนมากประเทศไทยนี่ก็สิปลูกนี่ค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือบาฮีค่ะ แล้วก็โคไนซีค่ะ อินทผลัมนี่มันสิมีอยู่สี่ระยะ ระยะดิบค่ะ ระยะสมบูรณ์ค่ะ อันนี้ระยะแก่จัดค่ะนี่ เป็นระยะแก่จัด แล้วก็จะมี แห้ง เป็นแบบแห้งนะคะ แบบแห้งเขาสิบ่ได้ใส่น้ำตาลหรอกค่ะ วิธีกินนะคะ วิธีกินของ อินทผลัมเขาบอกว่าให้จับแบบนี้ แบบนี้กัดค่ะ อืม กรอบ หวาน อืม อินทผลัมตัวนี้มาจากอำเภอชนแดนนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เป็นพื้นที่ที่มีดินอุดมสมบูรณ์นะคะ ในการปลูกค่ะ อืม กิน เขาบอกว่ากัดแบบนี้จะให้ความหวาน ว่าแม่นว่าไปกัดก้นมันก่อนค่ะ เขาว่า หวานกรอบ อืม นะ หวานกรอบ ถ้าเอาไว้สักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะจะหวาน แต่ถ้าไม่อยากให้มันติดฝาด แค่มีติดฝาดแค่นิดเดียวนะคะ ถ้าไม่อยากให้มันติดฝาดก็คือ ไปใส่ในช่องฟิต บ่มีฝาด มา มาโคไนซีบ้าง โคไนซี่ที่เห็นแบบนี้ก็คือสุกจัด แบบสุกเลยค่ะ แบบนี้ว่าแม่นมันเน่าเด้ค่ะ มันสุก นี่ สีแดงเนี่ย โคไนซีนี่ เขาขายตรงทั่วประเทศ อืม หวานฉ่ำ หวาน ตอนนี้หวาน หวานฉ่ำเลย นอกจาก แบบนี้คือหวานฉ่ำ แบบนี้คือ สุก แก่นะ แก่บริสุกระยะแรก ระยะสองของเขาค่ะ บ่แม่นเน่าเด้ หวาน อืม อร่อย ขายดีมาก หวาน เอาไปทำน้ำอินทผลัมก็ได้ อืม เป็นหวานจากธรรมชาติ เป็นหวานจากน้ำตาลเชิงเดียวแล้วค่ะ ที่ไม่ทำอันตรายให้กับให้ต่อร่างกาย เขาว่า โรคเบาหวานสามารถทานได้ เพราะว่ามันเป็น ความหวานของน้ำตาลเชิงเดียว คือน้ำตาลที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นอกจากที่มันหวานอร่อยกรอบแล้วนะคะ มันยังมีประโยชน์เยอะแยะมากมายค่ะ อันนี้คือหน่วยแห้ง ช่วยบำรุงตับอ่อนค่ะ รักษาโรคเบาหวาน ช่วยบำรุงสายตาค่ะ อืม กรอบ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและโลหิตสูง ช่วยแก้กระหาย ช่วยแก้เจ็บคอได้ด้วยนะคะ แซ่บ อืม และอินทผและอินทผลัมนะคะ มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระค่ะ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยนะคะ อืม ช่วยให้อิ่มท้องอยู่นานนะคะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังลดความอ้วน อืม หรือ อ่า สำหรับถือศีลอดนะ เขาต้องใส่อินทผลัมอ่ะนะคะ เขาถือว่าเป็นผลไม้ของพระเจ้าเลยนะคะ อินทผลัมนะคะ อืม สีแดงมันจะเป็นหวานกรอบเลย หวานเลยล่ะ ตัวนี้หวานกรอบ จะติดฝาดนิดนึง วิธีแก้การติดฝาดก็คือ ไปแช่ไว้ในช่องฟรีซเดอร์แซ่บ แซ่บแห้ง อืม ทางเราจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ ฝ่ายอินทผลัม มันเป็นหวานธรรมชาตินะไม่ใช่หวานแบบใส่น้ำตาลนะคะ อืมนี่เดี๋ยวควบคุมคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ ลดระดับไตรกลีเซอไรด์ค่ะ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะตัวนี้ได้ด้วยนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุคือแบบว่าเยอะมากมายเลยนะคะ สำหรับอินทผลัม อืมอืมอืมแบบนี้ก็แซ่บอืมสีดำๆอ่ะ อืม คุณฝ้ายอ่ะ ส่งมาให้ ทุกปีเลย ปีที่แล้วก็ส่งมาเช่นกันค่ะมาปีนี้ ก็ส่งมาเช่นกัน ฤดูช่วงที่มันมีเยอะก็คือช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยนะคะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะสำหรับผลสดแบบนี้นะคะ ผู้ใดสนใจนะคะเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ ส่วนคุณฝ่ายค่ะ ของเขาเป็น เธอเบิงมันไม่ใช่ลูกเล็กๆนะ คือลูกเนี่ยใหญ่มาก แล้วก็ถือว่าเป็นสวนที่มี คุณภาพสวนหนึ่งนะคะที่ แล้วเขาขายดีมาก ช่วยต้องล่องอ่ะอืมอืม เขามี ทั้ง Shopee Lazada ด้วย แซ่บ เธอ ยิ่งกินยิ่งมันมึงด้วย คุณแม่หลังคลอด เหมาะสำหรับในการกิน เพื่อเพิ่มน้ำนม อืมอืม อืม บหลังคลอดก็กินคักกินเนี่ยกินแซ่บด้วยกัน <laughs> นะคะ อืม บางคนก็สิมักสีเหลืองแต่ว่า ฉันชอบสีแดง ฉันว่ามันหวานฉ่ำ อืมสีเหลืองก็หวานฉ่ำเนี่ยเขาบอกว่าให้จับแบบนี้ไม่ใช่ว่า กัดก้นมันเลยมันจะฝาดค่ะวะให้จับแบบนี้แล้วก็กัด กรอบปะ ตัวนี้จะมีความกรอบมากกว่า อืม อร่อย อืม หวานไม่แห้งคอ อืม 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 เขาให้มาแบบนี้เลยดีป่ะ อืม อืม โมแมนมันเน่าเด้มันสิสุกมันสุก ถ้ามันสุกแล้วมันสีดำแบบนี้ละหวานน่ะ เนี่ย แซ่บหอม เยอะแห้งประโยชน์มันนะ อืม ไป ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ สวนฝ้ายอินทผลัมนะคะ ที่ส่ง อินทผลัมอร่อยอร่อยหวานๆมาให้เราทานนะคะ จะว่าทุกปีก็ว่าได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ เราจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ ค่ะ มื้อนี้กะขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ